ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดผาซ่อนแก้วครับ พาน้องภูมิมาไหว้พระอีกแล้ว วันนี้แดดร้อนครับน้องภูมิกลางร่มเลย ร้อนไหมภูมิ ร้อนครับพี่ภูมิบอกร้อน นี่ครับ พระเจ้าห้าพระองค์ วัดผาซ่อนแก้วครับผม ไปครับตามไปภูมิไปไหว้พระกัน นี่ครับหลวงพ่อ วันนี้ร้อนมากเลยครับ
ประเสริฐของข้าพเจ้า
เรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนครับ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เมื่อท่านได้สักการะขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้ก็คือ บริเวณด้านในนะครับ
ปิดทองคำแท้
ที่อยู่ทางด้านล่างของ
สวยงาม
หลวงพ่อพระเจ้าห้าพระองค์ครับผม
บุญดีๆบุญสวยๆบุญสูงๆอยู่ที่โต๊ะโฆษกนะ มาร่วมบริจาคทำบุญ ถวายแผ่นทองคำสัก
ครับน้องภูมิกับแม่นิวกำลัง ขอพรหลวงพ่อพระเจ้าห้าพระองค์กันครับ
ซึ่งทางวัดกำลังบูรณะ นะครับท่านเห็นแล้วนะพระสงฆ์
ไปเลยครับไหว้เสร็จแล้ว พี่ภูมิเอาดอกไม้มาวางเองเลยครับวันนี้
เปลี่ยนเงินให้เป็นบุญ
วางเลยลูก
ให้เป็นทรัพย์ภายใน เป็นสมบัติที่แท้จริงของเรานะครับ
อันนี้คือด้านหน้าของ ที่อยู่ทางด้านล่างของหลวงพ่อพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ
รวมกันก็ได้แยกก็ได้
ครับน้องภูมิ พังบรรยากาศข้างนอกร้อนมากเลยครับ
ใจ
วันนี้ที่เรามาอากาศร้อนครับ น้องภูมิก็ร้อนมากเลยทีเดียว แต่บรรยากาศข้างในเย็นครับ ข้างในห้องทางด้านล่างนี้เย็นอากาศเย็นมากเลย
มาเที่ยวไปมาบวชเราได้บุญตลอด เราเป็นเจ้าของวัดนะพักสีของแม่ครอบครัว
สาธุด้วยลูกสาธุก่อน
20 บาท
สาธุด้วยครับสาธุ โอ้ย
บุญรักษาพระคุ้มครองลาภบนภูทวีมั่งมีสีสุขนะ
ขอให้ภูมิ ร่ำรวยเงินทองครับ
จะขึ้นไปข้างบนอีกนะ
ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูทางด้านหลังครับ
ข้างบน ลงไปชม
อันนี้เป็นทางด้านหลัง
ข้างบนไป
ที่อยู่ทางด้านล่างของหลวงพ่อพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
กราบไปไหว้พระนอนสองเรื่อง พระนอนชนะมารสองเรื่องข้างบน
นี่ครับ เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศ
อันนี้เป็นเจ้าภาพถวายแผ่นทองคำ 120
ทางด้านในครับทางด้านนอกร้อนครับอากาศที่นี่ร้อนครับตอนนี้
นิ้ว ชุดละ99 บาทร้อยนึงไม่มีใส่ 200 ก็เลย
เราก็เลยมา พามาชมบรรยากาศทางด้านในกันแทนครับ
อีกบาทนึงไม่มีค่า
เราพามาชมบรรยากาศทางด้านนอกกันบ้างพี่ภูมินำมาแล้วครับ
ที่เราตั้งใจไว้ วันนี้ทำสำเร็จ
นี
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง
่ เดี๋ยวตอนนี้เราพามาชมบรรยากาศทางด้านนอกครับ
ประเสริฐ เจ้า
มาชมความสวยงาม
ธัมโมเมนาโถ
บรรยากาศทางด้านนอกครับ
พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
โอ้โหสวยมากครับ
สังโฆเมนาโถ
แต่อยากบอกว่าร้อนมากเหมือนกัน
พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
ดูครับ ดูทางด้านล่างครับ
ท่านก็มาถึงตรงนี้แล้วรับดอกไม้บูชาพระกันแต่ตรงนี้แหละ
พามาชมบรรยากาศ
ที่เราจะได้กราบได้ไหว้ได้บูชา
ของวัดผาซ่อนแก้วครับ
กราบไหว้ขอพร
พามาชมความสวยงาม
บูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แลกเงินได้ที่โต๊ะดอกไม้นะ
ของวัดผาซ่อนแก้ว
จะแลกเงินทำบุญ ไป ในการทำบุญกับเรา
อันนี้จะเป็นการทำนาข้าวครับ
ดอกไม้
ส่วนนี้จะเป็นการทำน้ำตาลโตนด อันนี้คือการทำน้ำตาลโตนดนะครับ
ทำบุญตักบาตรร่วมกัน
มาเพลินนั่งเล่นตรงนี้ครับพี่ภูมิ บรรยากาศร้อนมากครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วหลังจากที่เราไหว้ หลวงพ่อพระเจ้าห้าพระองค์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อาจจะได้ไม่ครบถ้วนนะครับทุกมุม ไม่ไหวครับร้อนจริงๆวันนี้ครับ